ตลอดชีวิตของซีรีส์นักสู้ข้างถนนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวละครดาวเด่นพวกนี้ถ้าไม่ได้มาตบตีมาถึงหัวกันเนี่ย พวกเขาทำมาหากินอะไร แล้วฐานะของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมดูแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมันมีเวลาในชีวิตเหลือเฟือเลยนะครับ มาปล่อยพลังใส่กันเนี่ย ซึ่งมันก็คงไม่แปลกสำหรับโลกที่คุณสามารถเดินไปท้าตู้เย็นท้าโดรนมาต่อยได้ แต่ถ้ามาดูกันแบบจริงจังในเชิงเนื้อเรื่องว่าตัวละครใน Street Fighter 6 พวกเขาทำอะไรเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองกันบ้าง เฮ้ย มันก็มีหลายอย่างน่าสนใจและคุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเล่าเรียงไปทีละคนเลย เอาเฉพาะแค่ภาค 6 นะ แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครบางตัวเนี่ยเขาอาจจะไม่มีแง่มุมนี้ให้เล่าเยอะ เพราะอาชีพของเขาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อย่างกายเนี่ยก็เป็นทหารอากาศก็คือกินเงินเดือนรัฐ หรือบางตัวละครที่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าทำอะไรกันแน่อย่างลิลลี่หรือคิมเบอร์รี่ที่ก็น่าจะเป็นนักเรียนอยู่ ส่วนไอ้ขี้เมาเจมี่เนี่ยก็ทำตัวเป็นคล้ายๆศาลเตี้ยเอสก็มีเป้าหมายหลักคือการช่วยเหลือคนที่เคยเป็นเหยื่อขององค์กรชาดาลูเดิมที่มันเจ๊งไปนะครับ ตัวละครพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงในเรื่องของการทำมาหากินขนาดนั้น แต่ตัวอื่นน่ะมี ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ คนแรกเลยนะ คนแรกที่เราต้องไปพูดถึงเขาก่อนเลยก็คือริวนะครับ หรือพระเอกของซีรีส์นี้นั่นเอง เวลาเราพูดถึงริวนะครับ เรามักจะนึกถึงชายหนุ่มที่สวมชุดคาราเต้ใส่ผ้าคาดหัวฮาชิมากิสีแดงใช่ไหม แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าด้วยซ้ำนะ แล้วเราก็จะเห็นริวในฐานะของนักสู้ที่ออกเดินทางต่อสู้ไปทั่วโลก เพื่อยกระดับจิตใจของตัวเองนะครับ เอาชนะความชั่วร้าย เอาชนะด้านมืดในจิตใจริวก็ดูเป็นตัวละครที่ค่อนข้างห่างไกลจากเรื่องของทางโลกนะ เน้นเป้าหมายทางจิตวิญญาณมากกว่า ด้วยสภาพภายนอกแล้วก็เป้าหมายชีวิตของริวเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ ว่าทำไมแฟนๆถึงสงสัยว่า เอ๊ะริวเนี่ยมันไปเอาเงินจากไหนมากินมาอยู่นะ เอาเงินมาใช้เป็นค่าเครื่องบินด้วย บางคนเนี่ยถึงกับเข้าใจว่าที่ริวมันใส่ชุดเนี้ยตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใส่ แถมในภาค 6 เนี่ยก็มีการเล่าว่าชุนลีเนี่ยเป็นคนซื้อเสื้อให้ริวเองด้วยนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยริวไม่ได้จนนะครับริวเนี่ยต้องถือว่าเป็นฟรีแลนซ์รับงานเป็น job งานที่ริวรับเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการใช้กำลังหรือทักษะการต่อสู้นะครับ อย่างพวกงานบอดี้การ์ดหรือคนคุมประตูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนที่ริวเคยไปทำงานกับเบอร์ดี้ในมังงะของ Street Fighter Alpha แล้วริวเนี่ยก็ยังรับจ้างพวกงานที่ใช้แรงงานงานก่อสร้าง เป็นลูกจ้างรายวันก็ทำมาแล้วนะครับ คือเป็นคนแบบไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ แล้วมันก็มีข้อมูลปล่อยออกมาเรื่อยๆครับว่าริวเนี่ยไม่ได้จนอย่างที่คิด แต่ว่าเรื่องสถานะการเงินของริวเนี่ยมันมาชัดจริงๆ ก็คือใน Street Fighter 6 โหมด World Tour ครับ คือมันจะมีบทสนทนาที่ริวถามตัวละครเราว่าเขาอะดูเหมือนพวกคนจนไร้บ้านใช่ไหม จุดนั้นแหละครับที่ริวบอกว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่า Black Card ซึ่งเป็นบัตรที่เรียกได้ว่าเป็นโคตรของโคตรพรีเมียม คือผมไปอ่านเงื่อนไขของการจะได้บัตรนี้แล้วนะ ผมขนหัวลุกเลยนะ มันไม่ใช่แค่รวยแล้วจะเดินเข้าไปทำบัตรนี้ได้ มันต้องเป็นคนที่ได้รับเชิญจากธนาคารที่ออกบัตร เพราะฉะนั้นความ VIP เนี่ยไม่ต้องพูดถึง แล้วริวเนี่ยได้บัตรนี้มาได้ยังไงริวบอกว่าไอ้เรื่องบัญชีทางการเงินน่ะคือเขาไม่เคยแตะเลย แต่ปล่อยให้เคนจัดการให้ มันก็เป็นเงินเก็บที่ริวเนี่ยเขาเก็บมาจากการไปชนะทัวร์นาเมนต์ การไปออกงาน เงินรางวัลจากการเข้าไปช่วยแก้ปัญหาในหลายพื้นที่นะครับ แล้วเคนเนี่ยก็เป็นคนบอกว่าเงินที่ริวมีอ่ะ นั่งหายใจไปวันๆยันแก่ตายได้เลย ซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ มนุษย์ทุกคนที่ถือ Black Card เนี่ยผมว่าเป็นอิสระทางการเงินไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับว่าริวรวยมากๆครับ จนในเกมเนี่ยมีฉายาให้ริวว่า Secretly Rich หรือคนรวยแบบลับๆ คนต่อมาก็หนีไม่พ้นเพื่อนซี้ที่สุดของริวก็คือเคนมาสเตอร์ครับ อันนี้ผมขอเล่าเกร็ดนิดนึงนะ ความจริงนามสกุลมาสเตอร์ของเคนเนี่ยเป็นสิ่งที่เติมเข้ามาทีหลังนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ย Capcom กับบริษัท Hasbro เนี่ยเขาจะทำ figure ของเคนออกมาขาย แต่ถ้าเอาชื่อเคนมาแบบ pure ๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวมันจะไปมีเรื่องกับสิทธิบัตรกับตุ๊กตาที่มีชื่อเคนเหมือนกันของ Mattel นะครับ ก็เลยเติมนามสกุลให้ เคนเนี่ยผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอรู้กันมาบ้างนะครับว่าบ้านรวยนะครับ คือเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลย เพราะเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทระดับโลก ถ้าแฟนๆ Street Fighter สมัยเด็กๆ ได้เคยดูแอนิเมชัน Street Fighter มันจะมีฉากที่เคนเนี่ยพาริวไปบ้านที่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ แล้วครอบครัวมาสเตอร์ของเคนก็เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Master Foundation โดยมีเคนดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานเลยนะครับ แต่ประเด็นคือแบบนี้ครับ ตอนนี้เคนเขาเจอวิบากกรรมอยู่ครับคร่าวๆก็คือว่าเคนเนี่ยเป็นหัวหอกคนหนึ่งให้มูลนิธิ Master Foundation เนี่ยไปร่วมมือกับ JP ในประเทศกำลังพัฒนาที่ชื่อเนชอลซึ่งเป็นประเทศสำคัญในภาค 6 นะครับ เคนตั้งใจจะเอาเงินเนี่ยไปช่วยในการวางโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ไปวางระบบคริปโต ไปทำประกัน micro insurance ไปถึงขั้นนั้นเลยนะ แน่นอนว่าเคนเนี่ยมีเจตนาดีกับคนในประเทศนะครับ แต่ JP มันไม่ใช่คนแบบนั้นครับ JP ล่อเคนมาที่เนชอลแล้วก็จัดฉากป่าวประกาศไปทั่วโลกว่าเคนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายของประเทศนี้ เป็นคนให้เงินสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อว่าแอมนีเชีย มีการจับลูกชายของเคนเป็นตัวประกัน ถึงสุดท้ายเนี่ยเคนและลูกชายจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ชื่อเสียงของเคนเนี่ยก็ย่อยยับป่นปี้จากแผนของ JP จนตอนที่เราไปเจอกับเขาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตแบบ low profile มากๆ ไปเป็นคนทำงานก่อสร้างที่เมโทรซิตี้จะกลับไปหาลูกเมียก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะชื่อเนี่ยยังมีมลทินต้องไปสะสางกับ JP ก่อน พูดได้ว่าสถานะของเคนตอนนี้ค่อนข้างติดลบครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับริวนะ ถามว่าริวรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แน่นอนครับ เล่นถ่ายทอดสดไปทั่วโลกขนาดนั้น แต่อย่างที่บอกครับว่าสถานะของเคนตอนนี้ไปยุ่งกับใครก็จะซวยริวเลยอารมณ์ประมาณว่าเขาเคารพการตัดสินใจของเพื่อนถ้าเคนอยากจะบอกปัญหาอะไรเดี๋ยวเคนก็จะมาบอกเขาเองเชื่อว่าถ้าเคนขอให้ช่วยจริงๆอ่ะยังไงริวก็ต้องช่วยอยู่แล้วนะครับ ผลต่อมาก็คือชุนลีครับเรื่องราวของชุนลีเนี่ยจะมีพ่อเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับรวมถึงอาชีพของนางด้วยชุนลีเนี่ยเป็นนักสืบตอนอายุ 18 ก็เพราะว่าอยากจะตามหาพ่อที่หายตัวไปให้เจอนะครับจากนั้นชุนลีเนี่ยก็ไปทำงานเป็นตำรวจสากลของอินเตอร์โพลครับรับหน้าที่คอยสืบสวนการค้ายาเสพติดของพวกองค์กรผิดกฎหมายโดยเฉพาะชาดาลูของลุงไบสันที่ชุนลีจับตาเป็นพิเศษนั่นก็ทำให้ชุนลีเนี่ยกลายเป็นแกะดำขององค์กรนะครับเพราะองค์กรชาดาลูเนี่ยมันซื้อพวกตัวบิ๊กๆในอินเตอร์โพลได้แล้วครับแต่ยังดีที่ชุนลีเนี่ยมีเพื่อนเป็นกายที่คอยสืบเรื่องนี้เหมือนกันจนกระทั่งลุงไบสันโดนปราบไป ชุนลีก็ยังทำงานเป็นตำรวจให้อินเตอร์โพลอยู่เพราะนิสัยที่รักความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับซึ่งใน comic ของ Street Fighter 6 ก็ยังยืนยันครับว่าชุนลียังทำงานนี้อยู่เพราะมีฉากที่นางโชว์บัตรเจ้าหน้าที่อินเตอร์โพลให้เคนดูแล้วบอกด้วยว่าตอนนี้นางขึ้นเป็นหัวหน้าของฝ่ายสืบข้อมูลอาชญากรรมพิเศษแล้วหรือก็คือชุนลีได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบเส้นทางการเงินของประเทศเนชอลที่เคนโดน JP หลอกมานั่นแหละครับแต่สุดท้ายพอเราได้เล่นในโหมด World Tour เนี่ยเราจะรู้ว่าชุนลีตอนนี้พักจากงานตำรวจแล้วมาทำหน้าที่เป็นครูฝึกกังฟูแล้วก็คอยมาดูแลหลี่เฟินเด็กที่ชุนลีช่วยชีวิตมาแล้วก็กลายมาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชุนลีน่าจะมีเงินจากการทำงานเป็นตำรวจเก็บไว้พอสมควรแล้วก็ไม่รู้ว่าได้มาจากการเป็นครูฝึกด้วยหรือเปล่านะตัวละครอีกคนเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันและดังมากๆนะครับเธอคือเหล็กในสังหารหรือที่เรารู้จักกันในชื่อแคมมี่ครับต้องเล่าก่อนครับว่าแคมมี่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเพราะว่าแคมมี่เนี่ยเกิดมาเป็นร่างโคลนในโครงการชื่อ Dolls ที่เตรียมไว้ให้ลุงไบสันใช้สิงนะครับเติมเต็มความฝันของลุงคนหนึ่งที่อยากจะเป็นสาวน้อยใช้พลังจิตได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นตอนที่อยู่กับชาดาลูเนี่ยแคมมี่ถูกเลี้ยงดูดีแน่นอนแล้วก็มีออกไปทำภารกิจลอบสังหารตามคำสั่งบ้างนะครับแต่หลังจากที่แคมมี่เป็นอิสระจากลุงไบสันแคมมี่ก็ทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของสหราชอาณาจักรหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของ MI6 หน่วยงานที่เจมส์บอนด์ทำงานให้นั่นแหละครับ คำถามก็คืออ้าวแล้วแคมมี่เป็นสมาชิกหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของ MI6 ได้ยังไงจุดนี้แคมมี่อธิบายไว้ใน Street Fighter 6 โหมด World Tour ครับว่าหน่วย Delta Red ที่เป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของ MI6 เนี่ยไปพบนางตอนเป็นเด็กแล้วก็อยู่ในภาวะความจำเสื่อม ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน จุดนี้ถ้าตามเนื้อเรื่องหลักไม่ระบุแน่ชัดครับว่าคือภาคไหน แต่เดลต้าเรดเนี่ยก็ยินดีต้อนรับเธอให้เข้ามาเป็นสมาชิก และที่สำคัญกว่านั้นคือ คนที่เป็นหัวหน้าของเดลต้าเรดก็คือพันเอกเคทวูฟแมนเป็นคนตั้งชื่อแคมมี่ให้นางนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสำหรับแคมมี่เดลต้าเรดเป็นบ้านและเป็นครอบครัวของนางก็ไม่ผิดเลยครับ แล้วแคมมี่เนี่ยก็ทำงานให้กับหน่วยนี้ตลอดมา จนถึง Street Fighter 6 ก็ยังทำงานนี้อยู่นะครับ คิดว่าคนเป็นเจ้าหน้าที่ MI6 เนี่ยยังไงเนี่ยก็คงเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ อากินะครับ เรื่องการทำมาหากินของอากิก็น่าสนใจครับ คืออากิตอนเป็นเด็กเนี่ยเกิดมายากจนมาก แล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งวิธีหากินของสองคนนี้ก็คือ อากิจะไปล่อลวงผู้ชายมา แล้วก็จะทำเป็นมีอะไรด้วย ซึ่งเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ เพราะอากิเนี่ยอายุน้อยเกินไป แล้วอากิเนี่ยจะให้พี่ชายแอบถ่ายภาพเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้แบล็กเมลเหยื่อ พูดง่ายๆว่าสองพี่น้องเป็นมิจฉาชีพ เพราะความยากจนนั่นเอง แต่เหยื่อของอากิในตอนนั้นก็คือแฟง อดีตลูกน้องที่เชี่ยวชาญการใช้พิษขั้นสูงสุดของลุงไบสันนะครับ ปรากฏว่าแฟงเนี่ยเห็นแววบางอย่างในตัวของอากิเลยเสนอข้อเสนอให้ 2 ข้อก็คือเงินก้อนหนึ่งแล้วก็มีดสั้นที่สวยมาก สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของอากิเลยก็คืออากิเห็นตัวอักษรที่สลักบนมีดสั้น แล้วก็ขอร้องให้แฟงเนี่ยช่วยสอนให้เธออ่านมันให้หน่อย ซึ่งแฟงก็บอกว่าอักษรที่สลักไว้เนี่ยมันคือสุดยอดเทคนิคของพิษที่มีแต่ผู้ที่ใช้พิษที่เก่งกาจมากๆ จะเข้าใจมันได้ อากิเลยเลือกที่จะทิ้งชีวิตเดิมไว้ข้างหลัง แล้วขอเดินตามรอยแฟงในการเป็นผู้ใช้พิษที่ร้ายกาจที่สุด แล้วตกลงใน Street Fighter 6 อากิที่เราเจอเนี่ยทำมาหากินอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่อากิเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องของพิษ แล้วก็จงรักภักดีกับแฟงมากๆ ในภาค 6 เนี่ยเราจะได้รู้เรื่องที่แฟงแอบมาขายยาเถื่อนลับๆ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเส้นทางการหาเงินอย่างหนึ่งของอากิครับ ก็คือนอกจากงานทั่วไปแล้วเนี่ยอากิอาจจะทำหน้าที่คล้ายผู้ช่วยวิจัยเรื่องยาแล้วก็พิษให้กับแฟงนั่นแหละครับ ต่อมาก็คือบลังกาครับ อีกหนึ่งตัวละครไอคอนของซีรีส์นี้ หลายคนอาจจะคิดว่าบลังก้ามันโตในป่าอเมซอนไม่ใช่เหรอ มันต้องทำมาหากินด้วยเหรอ ซึ่งในช่วงแรกก็คงไม่ต้องทำหรอกครับ แต่พอบลังก้าเนี่ยมันได้เจอกับแม่ของตัวเองอีกครั้ง แล้วก็เริ่มออกจากป่ามาสู่เมือง บลังก้าก็ต้องเข้าไปอยู่ในระบบทุนนิยมเหมือนคนทั่วไปไม่มีเว้นครับ บลังก้าเริ่มทำธุรกิจก็คือการขายตุ๊กตุ่นที่ชื่อบลังก้าจัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเองนะครับ ประมาณว่านี่เป็นตัวตนอีกด้านหนึ่งที่น่ารักเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ บลังก้าเนี่ยก็เอาบลังก้าจังเนี่ยไปขายในบราซิล แล้วก็ลองมาขายที่ญี่ปุ่นด้วย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำออกมาล้นเกินความจำเป็นของตลาดเกินไปหน่อย จนต่อมาเนี่ยนอกจากจะขายตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้วนะครับบลังก้าก็พัฒนาบลังก้าจังให้กลายเป็น costume เป็นเหมือนมาสคอตเอาไว้โปรโมทธุรกิจอีกอย่างของเขาก็คือการเป็นไกด์ทัวร์พานำเที่ยวป่านั่นเอง เอ็ดมอนด์ ฮอนดะหรือที่คนเล่นส่วนใหญ่จะเรียกเขาว่าอีฮอนดะนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าคนมองมาจากดาวอังคารแม่งยังรู้เลยครับว่าเป็นนักแข่งซูโม่แล้วฮอนดะเนี่ยก็เป็นคนที่อยากให้กีฬาซูโม่เนี่ยดังไปทั่วโลกจนต้องไปเข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของ Street Fighter แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือฮอนดะไม่ใช่แค่นักซูโม่ที่เก่งกาจเท่านั้นนะครับ เขายังมีหัวด้านการทำธุรกิจและเป็นเชฟที่มีฝีมือ เขาเป็นเจ้าของโรงอาบน้ำในญี่ปุ่น เพราะนิสัยของเขาจะเป็นคนชอบอาบน้ำร้อนมาก และดูเหมือนว่ากิจการของฮอนดะน่าจะไปได้สวยครับ เพราะใน Street Fighter 6 ในโหมด World Tour เราจะเห็นว่า Honda มีทุนถึงขนาดว่าไปเปิดภัตตาคารขนาดใหญ่ที่เมโทรซิตี้ชื่อจังโกะเฮาส์เอ็ดโดมอนนะครับ แล้วไม่ใช่ภัตตาคารธรรมดานะ เพราะคนที่มาที่นี่นอกจากจะได้ลิ้มรสหม้อไฟจังโกะนาเบะสุดแซ่บแล้ว ยังมีสังเวียนซูโม่ให้ดูกันแบบสดๆอีก เรียกได้ว่าแกมีไอเดียบรรเจิดมากที่เอาสิ่งที่ชอบกับธุรกิจมาทำจนโด่งดังได้ขนาดนี้ แต่หลายคนโดยเฉพาะชาวเน็ตก็มองว่า มันก็เจ๋งดีนะ แต่ดูแล้วสิ่งที่ฮอนดะทำโดยเฉพาะไอการเอาหัวพุ่งชนเนี่ย มันไม่ใช่ซูโม่อะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฮอนดะเนี่ยเซ็งมากนะครับ แต่แกก็เชื่อว่าถ้ามีนักซูโม่ใช้ท่าตามแกเยอะๆ เดี๋ยวมาตรฐานของซูโม่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเองนั่นแหละ คนต่อมาเนี่ยต้องบอกว่านี่คือตัวแม่ตัวมัมตัวรันวงการมานงครับ มานงเนี่ยจะบอกว่าเป็นมนุษย์ที่ perfect ก็น่าจะพูดได้เลยนะ เพราะว่าเกิดมาบ้านรวยนะครับ ฝึกยูโดตั้งแต่เด็กก็เก่งจนได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะ พอโตขึ้นมาปุ๊บนางไปทำอะไรก็สำเร็จหมดนะครับ นี่คือนักยูโดดีกรีเหรียญทองแชมป์โลกนะ และเป็นยูโดที่ใช้ลีลาแล้วก็จริตของบัลเล่ผสานเข้าไปด้วย ไปเป็นนางแบบก็ดังแบบชิบหายวายป่วงนะครับ พูดตามตรงนะ นั่งสวยๆทั้งชีวิตนะแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้ครับ แต่มานงก็จะมีปมในใจบางอย่างเกี่ยวกับแม่ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งความจริงดูแล้วมานงเนี่ยมีหลายอย่างคล้ายฮอนดะนะ คือเป็นนักกีฬาอาชีพ มีความสามารถด้านเชฟ แล้วมานงเนี่ยก็เป็นคนแนะนำฮอนดะตอนหาทำเลเปิดภัตตาคารว่าจะเปิดที่ไหนเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกสำคัญสุดอยู่ที่เราอยากให้โลกมองเห็นสิ่งที่เราทำยังไง เหมือนมานงที่ไม่ว่านางจะไปที่ไหน นางก็ยังคงเป็นนักยูโดขั้นเทพตลอดเวลานั่นเอง พอพูดถึงมานงแล้วก็ต้องพูดถึงคู่แข่งอย่างมาริซ่าครับ มาริซ่าเนี่ยคือการผสมผสานของสองสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่ตรงข้ามกันสุดขั้วแต่มาอยู่ด้วยกันได้ ก็คือนางจะมีร่างกายและจิตใจเป็นนักสู้เหมือนนักรบกรีกโบราณ แต่ก็มีสายตาที่ละเอียดอ่อน จนทำอาชีพเป็นช่างออกแบบเครื่องประดับได้นะครับ ถ้าเราเล่น Street Fighter 6 ในโหมด World Tour จะมี quest หลักที่เราต้องไปทำกระดุมติดกระเป๋าปลอมนะครับซึ่งคนที่ทำได้ก็คือมาริซ่า เราถึงกับต้องบินจากเมโทรซิตี้ไปอิตาลีเพื่อขอให้นางทำสิ่งนี้ให้เลยนะ คือมันฟังดูกาวๆ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่ามาริซ่าเนี่ยเป็นช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญการทำอัญมณีเป็นอาชีพ และก็น่าจะสร้างรายได้ให้มหาศาลเลยทีเดียว ลูคเนี่ยความจริงไม่ได้ทำมาหากินอะไรหวือหวามากนะครับคือสายอาชีพเนี่ยจะคล้ายๆกับกายครับเพราะตอนเด็กอ่ะพ่อของลูคเนี่ยเขาเสียสละปกป้องลูกจากการโจมตีของพวกผู้ก่อการร้ายมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ลูคเนี่ยไปเข้าร่วมกองทัพสหรัฐนะครับเพื่อจะได้ต่อสู้กับการก่อการร้ายแต่ทำไปทำมาครับเหมือนลูคก็มาค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเขาไม่ได้เกิดมาเพื่องานแบบนี้ลูคก็เลยลาออกแล้วมาเป็นเหมือนกับรับจ้างทำงานให้กับพวกบริษัททหารเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้บอกชัดเจนใน comic ของ Street Fighter 6 เลยนะครับว่าลูคเนี่ยเป็นคนที่คอยรับผิดชอบในการดูแลลูกชายของเคนก่อนที่เคนจะโดน JP ใส่ร้ายซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ก่อน Street Fighter 6 แล้วลูคก็เปลี่ยนอาชีพอีกมาเป็นโค้ชฝึกให้ตัวละครเราใน Metro City นะครับซึ่งลูคก็ใช้วิชาการต่อสู้ผสมผสานแบบทหารหรือที่เรียกว่า MMA มาสอนลูกศิษย์นั่นเองครับส่วนคนนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยต้องอยากรู้ดาวซิมหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าดาวซิมเนี่ยคือปรมาจารย์โยคะระดับโลกที่แม้แต่ตัวของสกัดเองก็ให้ความเคารพใช่ไหมครับความรับรู้ของเราเนี่ยดาวซิมเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับนักบวชใช่ไหมดูไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับทางโลกเท่าไหร่ไม่สนใจความร่ำรวยประเด็นก็คือดาวซิมเนี่ยความจริงแล้วมีความรู้เรื่องทำกับข้าวครับแกเล่าว่าแกเนี่ยชอบทำแกงมากแล้วก็ศึกษาจริงจังเลยโดยเฉพาะเรื่องของการใช้พริกนะครับแถมมีเมียเป็นแม่ครัวอีกเพราะฉะนั้นเรื่องอดตายเป็นไปไม่ได้ถึงตัวดาวซิมนะครับจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจของนอกกายนะครับแต่ด้วยความที่แกชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยเฉพาะคนในหมู่บ้านของแกเองอะแล้วการจะช่วยคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินไงแบบคนในหมู่บ้านเป็นโรคร้ายอย่างเงี้ยแกก็ต้องไปเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อเอาเงินรางวัลมาซื้อยารักษานะครับซึ่งเป็นจุดที่ดาวซิมเนี่ยแกค่อนข้างลำบากใจเพราะธรรมชาติแกเป็นสายรักสงบอยู่แล้วจะให้ไปใช้หมัดยางยืดต่อยหน้าชาวบ้านมันก็ขัดกับสิ่งที่แกยึดถือแต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับโลกทุนนิยมมันก็หมุนด้วยเงินนะครับมันก็ต้องบีบให้คนต้องทำแบบนั้นแหละ จูริฮานก็เป็นอีกตัวละครที่น่าจะกลายเป็นหนึ่งในไอคอนของซีรีส์ Street Fighter ไปแล้วนะครับจูริฮานทำมาหากินอะไรต้องเล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยจูริก็บ้านน่าจะรวยอยู่นะครับเพราะพ่อเนี่ยเป็นนักกฎหมายที่คนทั้งประเทศเนี่ยให้ความนับหน้าถือตานะครับเพราะฉะนั้นช่วงเด็กๆเนี่ยชีวิตสบายอยู่แล้วแต่พอพ่อของจูรีเนี่ยไปเน้นตรวจสอบเรื่องของชาดาลูไม่นานก็โดนลุงไบสันสั่งเก็บครับส่วนจูริเนี่ยก็เสียตาข้างซ้ายไปแล้วนางก็สาบานว่าจะโตมาแก้แค้นลุงไบสันให้ได้จุดนี้เลยทำให้จูริเนี่ยเหมือนกับชุนลีครับเพราะพ่อของทั้งคู่เนี่ยโดนลุงไบสันฆ่าตายเหมือนกันหลังจากเหตุการณ์ที่ชาดาลูปิดกิจการไปแล้วนะครับมันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ครับว่าจูริเนี่ยหาเงินจากไหนเป็นหลักแต่ไม่น่าใช่งานประจำน่าเบื่อน่าเบื่อแน่นอนซึ่งเราก็ได้มารู้ข้อมูลบางอย่างจากจูริในโหมด World Tour ของ Street Fighter 6 ครับว่าจูริเนี่ยยังแอบติดต่อกับ C Viper แล้วก็สมรู้ร่วมคิดกันทำงานแบบไม่สุจริตนะครับ ก็คือทั้งคู่เนี่ยจะทำเป็นแยกกันเข้าไปรับงานในองค์กรที่รวยๆ แล้วก็แกล้งลักลอบเข้าไปในองค์กรของอีกฝั่งหนึ่งพูดง่ายๆว่าคือแกล้งทำเป็นศัตรูกัน แต่ความจริงคือแอบแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็หักหลังนายจ้างฉกเงินหนีไปได้เยอะมาก ซึ่งเป้าหมายของทั้งสองคนก็คือเงินยังไงล่ะ แล้วการได้ลงมือทำลายล้างอะไรบางอย่าง ก็ทำให้จูริเนี่ยฟินไปด้วย พูดง่ายๆว่าเป็นพวกต้มตุ๋นนั่นแหละ แต่ทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็คงสบายเลยนะครับ น่าจะมีกินมีใช้ไปหลายปี แล้วนางก็ยังมีไปรับงานสกปรกทั่วไปนะครับ อย่างตอนที่นีโอชาดาลูจ้างให้จูริไปจับตัวบอชตามเนื้อเรื่องของโหมด World Tour นั่นเองครับ อ่ะ ถ้าในโลกของเรามี YouTube ในโลกของ Street Fighter ก็มีสิ่งที่เรียกว่า FuTube ครับ และราชิตก็เป็นหนึ่งใน FuTuber หรือ Vlogger ที่เดินทางไปถ่ายทำคอนเทนต์ทั่วโลกครับ ความจริงจากคำบอกเล่าของราชิตเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเชื้อเจ้านะครับ เชื้อเจ้าเลยนะ จากตะวันออกกลาง แต่เกมเนี่ยเขาไม่ได้ระบุตรงๆนะครับว่าประเทศไหนใน Street Fighter 6 เนี่ยราชิตยังบอกว่าตามตำนานเนี่ยต้นตระกูลของเขาเมื่อนานมาแล้ว เป็นคนก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาเลยนะ เป็นอาณาจักรที่แบบกว้างใหญ่มาก แบบคุณขี่ม้าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก 10 วัน ก็ยังไปไม่ถึงชายแดนเลย แต่วันหนึ่งนะครับ อาณาจักรของต้นตระกูลเขาเนี่ยก็ถูกอีกชนเผ่าบุกรุก ซึ่งจากคำอธิบายและภาพคนที่ยกทัพมานะครับ น่าจะเป็นกิลผู้นำองค์กร Secret Society ทำให้เราพอจะคาดเดาได้ว่าราชิตเนี่ยก็น่าจะมีชีวิตสบายอยู่แล้วนะครับ เห็นได้จากการที่เขามีอาซาม นักมวยปล้ำมืออาชีพคอยเป็นผู้ติดตามคอยเป็น butler คนธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะมีทุนพอจ้างคนระดับนี้ได้แน่นอน ส่วนการเป็น vlogger หรือ FuTuber เนี่ยคงจะเป็นอาชีพที่ทำเอาชื่อเสียงมากกว่า มาถึงนักสู้ข้างถนนอีกคนที่มีดนตรีในหัวใจนะครับก็คือ DJ ด้วยความที่เป็นคนรักเสียงดนตรีตั้งแต่เด็กนะครับทำให้เขาเนี่ยลองไปทำเพลงกับเพื่อน แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาหลายซิงเกิลนะครับ และเพลงที่แจ้งเกิดให้พี่แกเลยก็คือเพลงที่ชื่อ Maximum ซึ่งถ้าเราดูงานออกแบบตัวละคร DJ ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ เขาจะใส่กางเกงสีส้มที่มีคำว่า Maximum ด้านข้าง แล้วในภาค 6 ที่มีการเปลี่ยนดีไซน์เนี่ยเขาก็ห้อยสร้อยคอที่มีเหรียญสลักคำว่า Maximum อยู่ด้วย ก็คงเรียกว่าเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลยจริงๆนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นศิลปินระดับโลก แต่สุดท้ายการทำเพลงอย่างเดียวมันไม่พอสำหรับ DJ ครับ เขาพบว่าในท่วงท่าการต่อสู้เนี่ยมันก็มีจังหวะและท่วงทำนองของเพลงอยู่ในนั้นทำให้เขาลองลงสังเวียนในฐานะนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งด้วย ก็พูดได้ว่าเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จและไม่ต้องห่วงเรื่องปากท้องแน่นอน คราวนี้เราก็จะมาเข้าฝั่งตัวร้ายกันบ้างนะครับ ลุงไบสันครับ คนนี้คงไม่ต้องพูดเยอะเนอะว่าทำวีรกรรมอะไรมาบ้าง คือก่อนภาค 6 เนี่ยแกก็เป็นหัวหน้าขององค์กรชาดาลู พูดง่ายๆว่าเป็นหัวหน้าองค์กรก่อการร้ายระดับโลกอะครับ งานผิดกฎหมายฉ่ำค้ายาวิจัยมนุษย์เรียกค่าไถ่ ไปจนถึงพยายามยึดครองโลกนะครับ เอาพวกนักสู้มีฝีมือขั้นเทพอย่างสกัด บัลล็อก เวก้า แฟงมารับใช้ คนที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ย มันต้องรวยแบบไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าคุณเคยดู Street Fighter เวอร์ชันภาพยนตร์ในปี 1994 นะครับ มันก็มีฉากที่โชว์ให้เห็นว่าลุงแกพิมพ์แบงค์เป็นหน้าตัวเองด้วย อันนี้แรงมาก แต่หลังจากแพ้กับริวนะครับแล้วชาดาลูล่มสลายไป เราจะเห็นว่าในภาค 6 เนี่ย มีบุคคลปริศนาที่ใช้พลัง Psycho Power ได้คล้ายลุงไบสันอยู่ พอร่างนั้นได้ความทรงจำกลับมา ความทะเยอทะยานจะครองโลกของลุงก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงตอนนี้ลุงอาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่เหมือนเดิมนะครับ แต่แกยังมีคนที่ยังศรัทธาในตัวแก แล้วอยากจะฟื้นคืนชีพชาดาลูกลับมาให้ได้ รอดูกันต่อไปครับว่าจะอะไรยังไง ถ้าใครอยากรู้ประวัติเต็มๆของแกเรามีทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของลุงไบสันไว้ให้แล้วเด้อ ไปฟังกันได้นะครับสำหรับวายร้ายหลักของภาค 6 ก็ไม่มีใครอื่นนอกจาก JP ครับ ก่อนที่เราจะได้เห็น JP ใน Street Fighter 6 เนี่ย ประวัติของแกก็คือแกเคยทำงานเป็นผู้จัดการด้านการเงินให้กับชาดาลูมาก่อน พอกิจการของชาดาลูเจ๊งไปคนเหลี่ยมจัดอย่าง JP เนี่ยมันก็ต้องมีการยักยอกเล่นแร่แปรธาตุเอาเงินมาใช้แน่นอน แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็เริ่มไปทำงานในองค์กร NGO ที่ชื่อ Terra Network Partners นะครับที่จุดประสงค์ก็คือลงทุนหรือไปหา partner ลงทุนในประเทศที่กำลังพัฒนาฉากหน้าเนี่ยดูเป็นคนดีเลยใช่ไหมดูเป็นนักลงทุนเพื่อสังคมแต่ความจริง JP มันคือผู้ก่อการร้ายและนักฉวยผลประโยชน์ครับ JP เนี่ยล่อคนเอาเงินมาลงทุนในประเทศเนชอลที่มีประเพณีคือการจัดแข่งการต่อสู้มาตั้งแต่โบราณ คือปากอ่ะบอกว่าจะใช้ทุนและเทคโนโลยีมาผสมผสานกันเพื่อทำให้ประเพณีนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่แผนจริงๆของ JP ก็คือพอหลอกเอาเงินจากเคนได้สำเร็จก็ใช้กลุ่มก่อการร้ายของตัวเองที่ชื่อแอมนีเชียป้ายความผิดให้เคนเป็นอาชญากรของโลกแล้วก็จะทำให้การประลองของประเทศนี้กลายเป็นคอนเทนต์นะครับเพื่อใช้สำหรับการทำพนันออนไลน์ JP 888 แล้วก็ถือว่าเป็นการฟอกเงินไปในตัวด้วยและจากการที่ชุนลีให้หลีเฟินไปสืบเส้นทางการเงินของ JP ก็ได้ข้อมูลว่า JP เนี่ยเคยไปลงทุนในประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศแต่ว่าใช้ชื่อต่างกันนะครับบางที่ใช้ชื่อชองฟิลิปบางที่ก็ใช้ชื่อโยฮันเปโตรวิชนะครับแต่เอกลักษณ์ก็คือชื่อจะขึ้นต้นด้วยตัว J และนามสกุลจะใช้ตัว P เลยเรียกย่อๆว่า JP ครับและประเทศที่ JP เคยเข้าไปลงทุนตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไปได้สวยเลยแต่สุดท้ายเนี่ยประเทศพวกนี้ต่อมาก็จะเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงของคนในประเทศทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า JP ทำมาหากินด้วยการเป็นผู้ก่อการร้ายที่อยู่ในคราบนักบุญ NGO ก็พูดได้เต็มปากเลยครับในแง่นี้ JP เนี่ยจะน่ากลัวกว่าลุงไบสันนะครับเพราะลุงไบสันเนี่ยอย่างน้อยแกอยากทำอะไรแกประกาศเลยครับกูจะยึดครองโลกกูจะนั่นกูจะนี่แต่ JP เนี่ยจะมีลูกล่อลูกชนแล้วเอาเหยื่อไปเชือดทีหลังครับเล่ามาถึงตอนนี้ปุ๊บหลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมตัวละครใน Street Fighter เนี่ยมันดูประสบความสำเร็จในอาชีพการงานกันแทบจะหมดเลยนะครับคือถ้าไม่นับเรื่องเคนที่ตอนนี้ตกอับอ่ะไม่ว่าจะริวมานงดีเจ คือรวยแบบรวยมาก ถ้าไม่รวยก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพอย่างชุนลีแคมมี่อย่างเงี้ยตัวร้ายเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมเรื่องความรวยเนี่ยถ้าไม่รวยเนี่ยมันเป็นเผด็จการไม่ได้หรอกอย่างลุงไบสันเนี่ยแต่ก่อนก็แทบจะครองโลกได้เลยใช่ไหมครับถึงตอนนี้แกจะใส่ผ้าขี้ริ้วต่อสู้อยู่แต่ผมเชื่อว่าลุงแกจะ comeback ได้อยู่แล้วนะครับส่วน JP เนี่ยก็คงมีเงินสกปรกซุกไว้เพียบมันจะมีแค่ตัวร้ายอยู่คนหนึ่งครับความจริงจะบอกว่าเป็นตัวร้ายก็พูดได้ไม่เต็มปากนะที่ดูจะกินง่ายอยู่ง่ายกว่าใครเพื่อนนั่นก็คือลุงโก โกคิหรืออาคุม่านั่นเองครับคือในภาพจำของใครหลายคนเนี่ยโกคิเนี่ยเป็นนักสู้ขั้นเทพผู้เดินบนวิถีแห่งซัตซุยโนะฮาโดะแผ่นหลังอันแข็งแกร่งของแกนะครับสยบศัตรูมามากมายจนหลายคนอาจจะนึกภาพลุงโกคิไปทำงานเป็นมนุษย์ทั่วไปไม่ออกแต่คนเรามันก็ต้องกินต้องใช้ครับและวิธีการหากินของลุงโกคิก็คือการเป็นคนขายผลไม้ครับนี่เป็นภาพ Official เลยนะที่เราเห็นลุงโกคิกำลังขายผลไม้ให้เด็กคนหนึ่งตัวอักษรญี่ปุ่นบนภาพก็แปลว่าเงินทอนก็ confirm ว่าแกเป็นพ่อค้าจริงๆแต่ถามว่าระดับลุงโกเนี่ยอยากเป็นเศรษฐีแบบริวทำได้ไหมทำได้แน่นอนครับเพราะใน comic ที่ชื่อ Street Fighter Origins Akuma มีการเล่าอดีตตอนลุงโกคิยังฝึกวิชาอยู่กับโคเทสึแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีเจ้าพ่อสังเวียนนักสู้จากโตเกียวมายื่นข้อเสนอให้โกคิเลยครับว่าไปเป็นเด็กในสังกัดฉันสิเรื่องที่อยู่ที่กินเนี่ยไม่ต้องห่วงจะจัดให้อย่างดีเลยซึ่งพอแตกเนื้อหนุ่มนะครับโกคิก็เลยลองเข้าเมืองไปเป็นนักสู้ในสังเวียนของเจ้าพ่อคนนี้นะครับอารมณ์ประมาณว่าออกไปค้นหาตัวเองอะแต่ถึงจะชนะมากแค่ไหนนะครับสุดท้ายโกคิก็รู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะชะตากรรมกูไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้แกก็เลยกลับไปหาโคเทสึอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้แกเนี่ยกลายเป็นนักสู้ที่คอยมองหาศัตรูที่แข็งแกร่งไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าลุงไม่เน้นเงินครับลุงเน้นตำนานเรื่องของลุงโกคิขายผลไม้นะครับยังมีการพูดถึงในหนังสือทำอาหารที่ชื่อ Street Fighter The Official Street Food Cookbook นะครับเขาก็จะนำเสนออาหารประจำแต่ละตัวละครซึ่งเมนูของโกคิก็คือ Fruit Sando หรือภาษาไทยจะเรียกว่าแซนด์วิชผลไม้สูตรของลุงนั่นเองครับพร้อมบอกวิธีทำให้ด้วยนะก็เป็นการยืนยันอาชีพของแกนั่นแหละครับแล้วในหนังสือเล่มนี้มีเมนูข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะให้ทายว่าของใครสุดท้ายเรื่องลุงโกคิขายผลไม้ก็ยังมีแฟนๆเอาไปต่อยอดครับนี่เป็น fan art ตอนที่มีข่าวว่าลุงโกคิจะมาโผล่ใน Street Fighter 6 เป็นภาพลุงแกในเวอร์ชั่นภาค 6 ขายผลไม้ให้กับเด็กชายคนเดิมตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับก็เป็น fan art แบบอบอุ่นหัวใจนะให้อารมณ์ประมาณว่าถึงจะดูร้ายยังไงเนี่ยแต่ลึกๆเนี่ยลุงโกแกก็ไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายโดยสันดานแบบลุงไบสันนะครับเอาละครับก่อนจะจากกันไปกุมภานี้เรามีนัดรีวิวเกมกันหลายเกมมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นใครอยากรอดูรีวิวหรือเรื่องราวแง่มุมน่าสนใจของเกมต่างๆอย่าลืมครับอย่าลืมติดตามเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของ THAIGAMEWIKI นะครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวเวอร์โอเซลอตขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I am the true master of the fist.